คุณลิน ผมไล่คุณออก
เราเลิกกันเถอะ
อ่ะ สู้ๆนะ ผมขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ให้คุณมีชีวิตต่อไป เพื่อตัวคุณเองและคนที่รักคุณ
คุณลิน ผมไล่คุณออก
เราเลิกกันเถอะ
อ่ะ ผมให้ เอาไปกิน อิ่มแล้วค่อยมาคุยกัน
คุณเก็บไว้กินเองเถอะค่ะ ฉันคงกินอะไรไม่ลงหรอก
คุณคิดจะทำอะไร คิดให้ดีๆ เพราะชีวิตเราอะมีคุณค่าและมีความหมายนะ
คุณพูดแบบนี้ คุณรู้เหรอว่าฉันน่ะคิดจะทำอะไร
ก็ผมเห็นสีหน้าและแววตาของคุณ ทำให้ผมนึกถึงเมื่อสองปีที่แล้ว ตอนผมอายุยี่สิบห้า ช่วงนั้นผมทั้งตกงาน แฟนบอกเลิก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคิดไว้ก็พังทลายหมด ตอนนั้นอ่ะ ผมรู้สึกไร้ค่า ไร้ความหมาย คิดที่จะฆ่าตัวตายเหมือนคุณนั่นแหละ
คนแบบคุณเนี่ยนะ คิดจะฆ่าตัวตาย
ใช่ แต่คุณรู้ไหม ทำไมผมถึงเปลี่ยนใจ
เฮ้ยน้อง ทำอะไรอะจะฆ่าตัวตายเหรอ เกิดมาทั้งทีอะมาคิดสั้นแบบนี้ได้ไง เสื้อผ้าก็ดูดี ดูอย่างพี่สิ เสื้อผ้าก็ขาด ยังไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายเลย ชีวิตนี้มึงสู้สิ ไม่ใช่เออาเออาก็จะฆ่าตัวตาย หิวแล้วสิ ไปพี่มีข้าวกล่องนึงไปกินด้วยกัน จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ เดินลงไปเลย
พอผมคิดได้ ผมก็ได้รู้ว่าคนเราสามารถสร้างคุณค่าให้กับชีวิตตัวเองได้ โดยการสร้างสิ่งดีๆให้กับตนเองและผู้อื่น
แต่คุณไม่รู้หรอกนะว่าฉันน่ะ ต้องเจอกับปัญหามากมายขนาดไหน
ผมถามคุณหน่อยสิ ถ้าคุณตายไป คุณคิดว่าปัญหาของคุณจะตายไปพร้อมกับคุณไหม หรือว่าปัญหาเหล่านั้นจะยังคงอยู่ และคนข้างหลังต้องคอยช่วยแก้ให้กับคุณ คุณต้องการแบบนั้นเหรอ อ่ะ สู้ๆนะ ผมขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ให้คุณมีชีวิตต่อไป เพื่อตัวคุณเองและคนที่รักคุณ
ขอบคุณนะคะ หลังจากเนี้ย ฉันจะอยู่เพื่อตัวเอง แล้วก็คนที่รักฉัน ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
พี่หนึ่ง พี่หนึ่ง เข็มบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาที่นี่คนเดียวอ่ะ นี่พี่หนึ่งลืมกินยาอีกแล้วนะ
พี่กินยาหมดแล้ว พี่กินแล้ว เข็มอย่าดุพี่สิ
หมดอะไรล่ะ เข็มนับมาแล้ว พี่ลืมกินไปตั้งสองมื้อเนี่ย
ก็พี่ไม่ชอบอ่ะ มันขมอ่ะ
ขอโทษแทนพี่ชายฉันด้วยนะคะ ถ้าพี่ชายฉันทำอะไรให้คุณเดือดร้อนนะคะ
เปล่าหรอกค่ะ พี่ชายคุณไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรให้ฉัน แล้วนี่เขาสติไม่ดีหรอคะ
ใครใครใครสติไม่ดีอย่าว่าเขานะ
อ๋อไม่ว่าไม่ว่า
คือว่าเมื่อสองปีก่อนนะคะ พี่ชายเขาประสบอุบัติเหตุทำให้สมองเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก นี่พี่ชายฉันก็ลืมกินยาค่ะ ก็เลยทำให้คิดว่าตัวเองเป็นเด็กเก้าขวบ แต่เขาก็ยังสามารถจำบางเหตุการณ์ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ไปพี่กลับบ้านกัน
อยากเล่นน้ำ อยากเล่นน้ำ
ไม่ต้องเล่นเลยพี่
เร็วอยากเล่นน้ำ
กลับ เอ๊ะก้านมะยมอยู่ไหนนะ
เออ เออ
ไม่งั้นเข็มจะเอาก้านมะยมมาตีพี่นะ
อย่านะ อย่านะ
ไปเลยพี่ ขอโทษด้วยนะคะ
เออ
พี่ไปเลย
ค่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากกลับบ้าน
นี่เราคุยกับคนสติไม่ดีเหรอเนะกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ดีกว่า